สวัสดีครับคุณผู้ชมครับจังหวัดราชบุรีนั้นขึ้นชื่อในเรื่องของการผลิตตุ๊กตาส่งจำหน่ายไปทั่วประเทศเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ครับด้วยการปรับปรุงพัฒนาคุณภาพมาตรฐานต่างๆครับทำให้ตุ๊กตาของจังหวัดราชบุรีนั้น สามารถส่งขายยังต่างประเทศได้ด้วยครับ OTOP to the World วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดราชบุรีแห่งนี้ครับเราจะไปดูวิธีการผลิตต่างๆนะครับว่าเขามีวิธีจัดการอย่างไรครับทำให้สินค้าที่นี่นั้นเป็นที่ถูกอกถูกใจของคนในประเทศไทยได้ รวมไปถึงยังสามารถส่งออกขายยังต่างประเทศได้ด้วยครับช่วงนี้ไปติดตามชมกันเลยครับ และตอนนี้ครับผมอยู่กับคุณอุรสานะครับซึ่งเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ตุ๊กตาอุษาแห่งนี้ครับสวัสดีครับพี่ครับนะครับจังหวัดราชบุรีเนี่ยมีการผลิตตุ๊กตามากมายเหลือเกินนะครับในการส่งขายทั่วประเทศเลยนะครับของพี่สาเองเนี่ยความโดดเด่นของผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนครับพี่
สวัสดีค่ะ ค่ะ ของเราจะเป็น ตุ๊กตาผ้าหลายๆชนิด
ครับ
นะคะก็ ผู้ซื้อเนี่ยสามารถที่จะเลือกประเภทผ้าที่เราต้องการได้แล้วก็รูปแบบเนี่ยจะมีความหลากหลายค่ะ
ครับอย่างตอนนี้เองเนี่ยความหลากหลายที่พี่สาบอกผมไว้เนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ
ในส่วนของ ตั้งแต่ในเรื่องของรูปแบบผลิตภัณฑ์ก็จะมีประเภทสัตว์หลายๆชนิดนะคะให้เลือกในเรื่องของวัตถุดิบ
ครับ ครับ
ก็จะมีการคัดประเภทผ้าว่าบางคนอาจจะชอบผ้าขนสัตว์
ครับ
บางคนเป็นภูมิแพ้หรือว่าเด็กๆเนี่ยจะนำไป ใช้ในห้องนอนเนี่ยก็สามารถเลือกผ้าชนิดที่ไม่มีขนผ้าไม่มีขนก็ยังมีหลายชนิด
ครับ ครับ
ผ้ามีขนก็จะมีหลายชนิดเหมือนกันรวมถึงในส่วนของขนาดของผลิตภัณฑ์
ครับ
ก็มีตั้งแต่4นิ้วไปจนถึง2เมตรก็คือสามารถเลือกได้ตามความต้องการของผู้ซื้อนอกเหนือจากนั้นก็คือสามารถสั่งผลิตตามรูปแบบที่ลูกค้าต้องการได้
ครับ ครับ ครับอันนี้ก็คือเรียกได้ว่าสนองตอบความต้องการของผู้บริโภคได้เลยนะครับจุดเด่นของที่นี่นะครับพี่นอกจากเรื่องของขนาดนอกจากเรื่องของรูปลักษณ์รูปแบบต่างๆแล้วเนี่ยครับผมเวลามีลูกค้าเข้ามาซื้อเนี่ยครับเขาบอกไหมครับว่าเขาติดใจอะไรกับตุ๊กตาของเรา
ค่ะ ค่ะ ก็คือในเรื่องของการควบคุมมาตรฐานผลิตภัณฑ์นะคะ
ครับ
ตุ๊กตาที่นี่ทุกตัวได้รับการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์
ครับ
อุตสาหกรรมมอก 685-2540 ก็คือมาตรฐานผลิตภัณฑ์ของเด็กเล่น เพราะฉะนั้น ผู้ซื้อที่นำไปซื้อหรือว่านำไปใช้หรือว่านำไปขายเนี่ย
ครับ
มั่นใจได้ว่าตุ๊กตาทุกตัวที่ผลิตออกไปจากที่นี่เนี่ยมีคุณภาพไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคค่ะ
ครับ แบบนี้นี่เองนะครับสามารถนำไปประดับตกแต่งบ้านแล้วก็นำไปให้เด็กๆเนี่ยเขาเล่นกันได้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งของที่ใกล้ชิดกับพวกเราอยู่แล้วนะครับของแบบนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
การที่ทำให้กลุ่มของเราเนี่ยนะครับโรงงานผลิตของเราเนี่ยมีความเข้มแข็งขึ้นมาได้นะครับพี่เรามีการบริหารจัดการอย่างไรครับ
จังหวัดราชบุรีเนี่ยจะมีผู้ประกอบการผลิตตุ๊กตาผ้าจำนวนมาก
ครับ
ชาวบ้านส่วนใหญ่ ในพื้นที่ผลิตตุ๊กตามากมายนะคะ แต่ละกลุ่มเรารวมตัวกันเป็นกลุ่มใช้ชื่อกลุ่มว่ากลุ่มหัตถกรรมตุ๊กตาราชบุรี
ครับ อันนี้คือภาพรวม
ภาพรวมค่ะ
ครับ
แล้วก็มีคณะกรรมการบริหารจัดการกลุ่มนะคะ มีหน่วยงานที่เข้ามาสนับสนุนกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาชุมชน
ครับ
พาณิชย์จังหวัดอุตสาหกรรมจังหวัด นะคะ สำนักงานสวัสดิการสังคมจัดหางานจังหวัด
ครับ
ทุกภาคส่วนเนี่ยเข้ามาดูแล กลุ่มของเราซึ่งตุ๊กตาราชบุรีเนี่ยเป็น1ใน5ผลิตภัณฑ์เด่นของจังหวัดราชบุรี
ครับ
ซึ่งถ้าพูดถึงตุ๊กตาเนี่ยทุกคนก็จะนึกถึงจังหวัดราชบุรีทันที
ครับ
นะคะ แล้วก็ตรงนี้ ผู้ประกอบการแต่ละส่วนก็ได้รับการอบรมให้ความรู้นะคะ แล้วก็โรงงานจำนวน 73 รายในจังหวัดราชบุรี ผู้ประกอบการ 73 รายในจังหวัดราชบุรีเนี่ย
ครับ
ได้รับการอบรมแล้วก็ได้รับการขอมาตรฐานอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นตุ๊กตา ของราชบุรีเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเป็นตุ๊กตาที่มีมาตรฐาน
ครับเกี่ยวกับเรื่องขององค์ความรู้ที่ทางหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเขาเข้ามาส่งเสริมให้กับเรานะครับผมที่พี่สาบอกไว้กับผมนะครับผมในด้านของการพัฒนาปรับปรุงรูปแบบผลิตภัณฑ์เนี่ยครับมีอะไรบ้างครับ
ก็ในเรื่องของการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ก็คือปกติชาวบ้านเวลาทำงานก็สร้างแบบด้วยมือ
ครับ
นะคะ มีการลองผิดลองถูก มีการทดลองต่อทำแพทเทิร์น
ครับ
แล้วก็เย็บงานประกอบขึ้นมาอันนั้นซึ่ง เป็นเรื่องที่ทำได้ช้า แล้วก็บางครั้งเนี่ยความเที่ยงตรงในเรื่องของงานเนี่ย ค่อนข้างจะ มี
ครับ
ไม่สมบูรณ์เต็มที่ตอนนี้ก็คือได้รับความ ช่วยเหลือจากสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรม
ครับ
ค่ะเข้ามาช่วยดูแลอบรมการออกแบบผลิตภัณฑ์ด้วยระบบคอมพิวเตอร์
ก็ทำให้งานง่ายขึ้นด้วย
ตรงนี้ ทำให้งานง่ายขึ้นแล้วก็
ครับ
มีความเที่ยงตรง
ครับ
มีความ
พี่สาครับแน่นอนที่สุดประโยชน์ที่ได้จากการที่มีเทคโนโลยีต่างๆมีองค์ความรู้ใหม่ๆเข้ามานะครับก็ทำให้เรานี้สามารถผลิตสินค้าได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถผลิตสินค้าได้จำนวนมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับแต่เกี่ยวกับเรื่องของการปรับปรุงนะครับปรับปรุงตัวของผู้ประกอบการเองนะครับในการที่จะรับสิ่งใหม่ๆเหล่านี้เข้ามาเนี่ยให้ประสบผลสำเร็จได้นะครับพี่สาทำอย่างไรครับ
ค่ะ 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 ของเราโดยทั่วไปเนี่ยเราการทำงานเนี่ยเราทำกันเป็นทีม
ครับ
นะคะแล้วก็แบ่งแยกหน้าที่กันอย่างชัดเจนก็คือทุกคนเนี่ยได้รับการอบรมอย่างเช่นในเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ก็จะมีในส่วนของคนที่รับผิดชอบในเรื่องของการ ทำแบบผลิตภัณฑ์เพราะฉะนั้นก็จะต้องดูคนให้มีความรู้ในเรื่องอย่างคอมพิวเตอร์แล้วก็คนที่ทำ
ครับ
pattern เป็นด้วย
ครับ
ก็เอามารวมกันทำงานแบ่งหน้าที่รับผิดชอบกันไปในส่วนของการพัฒนาในเรื่องของคุณภาพงานทุกคนจะต้องสามารถตรวจสอบคุณภาพงานได้ก่อนที่เขาจะตรวจสอบคุณภาพงานได้เนี่ยพนักงานทั้งหมดของเรานะคะสมาชิกทั้งหมดเนี่ยก็ได้มีการอบรม
ครับ
ต้องได้รับการอบรมให้ความรู้ในเรื่องของมาตรฐานเริ่มต้นตั้งแต่ มาตรฐานคืออะไรจะต้องทำยังไงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตัดเย็บการคัดเลือกผ้าการคัดเลือกวัตถุดิบนะคะ
ครับ
ขั้นตอนการทำงานในการตรวจสอบวัตถุดิบ
ครับ
นะคะรวมถึงการตรวจสอบชิ้นงานสำเร็จรูป
กรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยเข้ามาส่งเสริมในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการยกระดับสินค้าของเราให้เป็นสินค้า OTOP นะครับมีวิธีการทำอย่างไรบ้างครับ
ก็ตอนแรกก็คือเราเป็นอำเภอเนี่ยเขาเข้ามาดูแลในเรื่องของการจัดตั้งกลุ่ม
ครับ
ในช่วงที่มีการ จดทะเบียน OTOP
ครับ
เริ่มแรกเลยนะคะประมาณปี 2546 ที่เขาเริ่มมีส่งคัดสรร OTOP ครั้งแรกเขาก็มาเชิญชวนกลุ่มของพวกเราเนี่ยค่ะเข้าไปเป็นสมาชิก
ครับ
OTOP ค่ะก็ไปเป็นสมาชิก OTOP ได้รับการอบรมความรู้ในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นการออกแบบผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์
ครับ
หลักการตลาดการทำบัญชีในทุกๆเรื่องหรือว่าการรวมเป็นกลุ่มการบริหารจัดการกลุ่มการทำธุรกิจที่ยั่งยืนนอกเหนือจากนั้นก็มีในส่งเสริมในเรื่องของการตลาดด้วย
คุณผู้ชมครับตุ๊กตานะครับไม่ใช่เป็นเพียงแค่ของเด็กเล่นนะครับหรือว่าเป็นของฝากของขวัญนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของคุณภาพมาตรฐานแล้วตุ๊กตาก็มีความสำคัญครับที่จะต้องมีคุณภาพมาตรฐานนะครับและเดี๋ยวช่วงหน้าครับคุณผู้ชมผมจะพาคุณผู้ชมนั้นมาดูเรื่องของคุณภาพมาตรฐานครับว่าตุ๊กตาเหล่านี้นะครับที่เขาต้องมีการกำหนดคุณค่ามาตรฐานต่างๆเนี่ยนะครับเขามีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ